พระคาถาภาวนาเวลาเข้าหาเจ้านาย คนที่โกรธไม่ชอบเรา เป็นเมตตามหานิยม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการ พระพุทธคุณัง พระธรรมคุณัง พระสังฆคุณัง พระศรีรัตนไตรแก้วทั้งสามประการ พระพุทธชินสี พระพุทธชินราช พระธาตุจุฬามณี พระศรีสรรเพชญ พระธรรมเจ้าทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ก็จบ ข้าพเจ้าขออาราธนาเข้ามาอยู่ในดวงจิต ในหทัยของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใด ขอให้ประสิทธิ ขอเดชเดชะคุณ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ป่วงเทพเทวา จงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้า ในการบัดนี้เถิด สาธุ อิติอรหังสุขโต พุทธสโร เดิมนามเต อาจาริโยเมพันเต อายสมา อาจาริโยเมพันเตโหหิ ณระงับดับโทโส โมละลายความคิด พุทธดับจิต ทาลุ่มหลง ยะงวยงงหลงสวัสดกู นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู มะคือตัวกู อะคือคนทั้งหลาย อุเห็นหน้าเมตตาแก่กู นะระงับดับโทโส โมละลายความคิด พุทธดับจิต ทาลุ่มหลง ยะงวยงงหลงสวัสดกู นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู มะคือตัวกู อะคือคนทั้งหลาย อุเห็นหน้าเมตตาแก่กู นะระงับดับโทโส โมละลายความคิด พุทธดับจิต ทาลุ่มหลง ยะงวยงงหลงสวาทกู นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู มะคือตัวกู อะคือคนทั้งหลาย อุเห็นหน้าเมตตาแก่กู นะระงับดับโทโส โมละลายความคิด พุทธดับจิต ทาลุ่มหลง ยะงวยงงหลงสวาทกู นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู มะคือตัวกู อะคือคนทั้งหลาย อุเห็นหน้าเมตตาแก่กู นะระงับดับโทโส โมละลายความคิด พุทธดับจิต ทาลุ่มหลง ยะงวยงงหลงสวาทกู นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู มะคือตัวกู อะคือคนทั้งหลาย อุเห็นหน้าเมตตาแก่กู นะระงับดับโทโส โมละลายความคิด พุทธดับจิต ทาลุ่มหลง ยะงวยงงหลงสวาทกู นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู มะคือตัวกู อะคือคนทั้งหลาย อุเห็นหน้าเมตตาแก่กู นะระงับดับโทโส โมละลายความคิด พุทธดับจิต ทาลุ่มหลง ยะงวยงงหลงสวาทกู นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู มะคือตัวกู อะคือคนทั้งหลาย อุเห็นหน้าเมตตาแก่กู นะระงับดับโทโส โมละลายความคิด พุทธดับจิต ทาลุ่มหลง ยะงวยงงหลงสวาทกู นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู มะคือตัวกู อะคือคนทั้งหลาย อุเห็นหน้าเมตตาแก่กู นะระงับดับโทโส โมละลายความคิด พุทดับจิต ทาลุ่มหลง ยะงวยงงหลงสวาทกู นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู มะคือตัวกู อะคือคนทั้งหลาย อุเห็นหน้าเมตตาแก่กู นะระงับดับโทโส โมละลายความคิด พุทธดับจิต ทาลุ่มหลง ยะงวยงงหลงสวาทกู นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู มะคือตัวกู อะคือคนทั้งหลาย อุเห็นหน้าเมตตาแก่กู นะระงับดับโทโส โมละลายความคิด พุทธดับจิต ทาลุ่มหลง ยะงวยงงหลงสวาทกู นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู มะคือตัวกู อะคือคนทั้งหลาย อุเห็นหน้าเมตตาแก่กู นะระงับดับโทโส โมละลายความคิด พุทธดับจิต ทาลุ่มหลง ยะงวยงงหลงสวาทกู นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู มะคือตัวกู อะคือคนทั้งหลาย อุเห็นหน้าเมตตาแก่กู